มาส่งครับมาส่งครับช่องของโครูนีหงษ์จมพัดตันปีนังหกโปาคานะน้องขาไจะเ,เป็นต้นทุเรียนครับต้นหมากล้างดินครเนาะมัได้มาให้การมาอ่าหักมันหางเปลี่ยนครเนาะดินเอมันได้มาแทางดินครับแทงดินเโาทุเรียนหมากล้างดินครับใช เจ็บเป็นไรไหมคบน,นาะนตะ้นเย็่นหนา่ขนาดนาดไหนคะนา้าสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนครับวันนี้เอาบรรยากาศเย็นๆเพิ่มดินทุเรียนครับต้นเล็กอขอบคุณสำหรับดู ก็มาดูทุกคนครับขอบคุณครับ